ภูเขาจำลองวัดอรุณราชวราราม ภูเขาจำลองแห่งนี้ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือ หลังศาลาท่าน้ำรูปเก๋งจีนสามหลัง บริเวณท่าน้ำหน้าวัดอรุณราชวราราม ตามประวัติกล่าวกันไว้ครับว่า เดิมทีเป็นภูเขาจำลองที่โปรดให้สร้างขึ้นในพระบรมมหาราชวัง สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามโปรดให้รื้อนำมาประกอบใหม่ไว้ณวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ครับภูเขาจำลองนี้มีรั้วล้อมไว้เป็นสัดเป็นส่วนโดยเฉพาะ มีหินสลักรูปตุ๊กตาจีนสองตัวนั่งอยู่บนแท่นนอกรั้วด้านหน้า และตรงหน้าประตูทางเข้ายังทำรูปสลักหินเป็นรูปทหารเรือยืนเฝ้าด้านหน้าประตูอยู่สองนายอีกด้วยครับ